ปัญหาการทุจริตได้อย่างรากลึก แทรกซึมอยู่ในทุกพื้นที่ และสร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจและสังคมไทยมาอย่างยาวนาน ทั้งนี้เพราะค่านิยมของคนเป็นต้นเหตุสำคัญของปัญหาทำให้ขาดจิตสำนึกที่ถูกต้อง ซึ่งความรุนแรงของปัญหาการทุจริตดังกล่าว ส่งผลต่อความเสียหายทางเศรษฐกิจของประเทศ ปีละหลายแสนล้านบาท ด้วยสาเหตุดังกล่าว ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูง หรือ นยปส และผู้ที่มีเจตนารมณ์ร่วมกันในการส่งเสริมและสนับสนุนการต่อต้านการทุจริต จึงได้ร่วมกันจัดตั้งมูลนิธิต่อต้านการทุจริตขึ้น โดยได้รับการจดทะเบียนเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กรุณาเป็นประธานเปิดตัวมูลนิธิต่อต้านการทุจริตอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ผมอยากจะกราบเรียนว่าปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนั้นเป็นปัญหาที่สำคัญของบ้านเมืองของเรามายาวนานทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นการสร้างเครือข่ายกับมูลนิธิต่างๆ แล้วก็ประกอบด้วยความร่วมมือของอะไรข้าราชการ ภาค รัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมนะ สถานศึกษาต่างๆทั้งหมดนะครับทุกคนต้องช่วยกันแล้วว่าทำยังไงประเทศชาติจะปลอดภัย นะปลอดภัยจากการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งมันมีผลสืบเนื่องไปอย่างอื่นทั้งหมดนะครับ
สำหรับมูลนิธิต่อต้านการทุจริต มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมในการปลูกฝังจิตสำนึกและค่านิยมให้กับทุกคนในชาติ โดยเฉพาะเยาวชนให้เป็นคนดี มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรม จริยธรรม และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาบุคลากร ด้านการต่อต้านการทุจริต ให้มีความรู้ความเข้าใจในการต่อต้านการทุจริต และมีคุณธรรมจริยธรรม การส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ การยกย่องและเผยแพร่เกียรติคุณขององค์กรและบุคคลที่ดีเด่น ในด้านการต่อต้านการทุจริต มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมและจริยธรรม เป็นที่ประจักษ์ต่อสังคม ตลอดจนให้การช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการต่อต้านการทุจริต และการสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลต่างๆ โดยไม่ดำเนินการเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ประการใดปัจจุบันมีศาสตราจารย์พิเศษ วิชามหาคุณ เป็นประธานกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริต และมีผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน เป็นคณะกรรมการคณะที่ปรึกษาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มูลนิธิต่อต้านการทุจริต ได้ดำเนินโครงการและกิจกรรมในการปลูกฝังให้กับคนในชาติทุกระดับ ให้เป็นคนดี มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมและจริยธรรม และจัดกิจกรรมเพื่อสร้างเครือข่ายในการรณรงค์ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องโดยได้รับความอนุเคราะห์ในการสนับสนุนงบประมาณ
และความร่วมมืออย่างดียิ่ง
จากหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ตลอดจนองค์กรแนวร่วมในการต่อต้านการทุจริต จนได้รับการประกาศจากกระทรวงการคลัง ให้เป็นองค์การหรือสถานสาธารณกุศล ลำดับที่ เก้าร้อยแปดสิบแปด โครงการและกิจกรรมที่มูลนิธิต่อต้านการทุจริต
ได้ดำเนินการมีดังนี้
โครงการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ด้านการต่อต้านการทุจริตกับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศและองค์กรแนวร่วมด้านการต่อต้านการทุจริตต่างๆเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกค่านิยมความโปร่งใสและความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมจริยธรรมและร่วมกันเป็นเครือข่ายในการรณรงค์ต่อต้านการทุจริตโครงการฝึกอบรมคุณธรรมจริยธรรมรู้เท่าทันการทุจริตค่ายเยาวชนช่อสะอาดร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพื้นที่ภาคต่างๆจัดการฝึกอบรมเยาวชนในระดับชั้นมัธยมต้นถึงมัธยมปลายในการสร้างค่านิยมความโปร่งใสมีความซื่อสัตย์สุจริตรู้เท่าทันการทุจริตและโตไปไม่โกง โครงการอบรมเยาวชนปลูกคนดีเริ่มที่ใจร่วมกับมูลนิธิครอบครัวพอเพียงนำเยาวชนในเขตกรุงเทพและปริมณฑลที่ผ่านการอบรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเรียนรู้บทเรียนจากพิพิธภัณฑ์ต้านโกง โครงการจัดทำหมู่บ้านช่อสะอาดได้คัดเลือกหมู่บ้านที่มีความพร้อมส่งเสริมให้เป็นหมู่บ้านช่อสะอาดจังหวัดละหนึ่งหมู่บ้านจนครบ เจ็ดสิบหก จังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยให้ทุกหมู่บ้านปรับการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลและดำเนินชีวิตตามหลักกายสะอาดพฤติกรรมสะอาดจิตสะอาดและปัญญาสะอาดทั้งนี้ได้ขยายผลเป็นตำบลช่อสะอาดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาและจะได้ขยายผลให้เป็นอำเภอช่อสะอาดและจังหวัดช่อสะอาดต่อไปโครงการอบรมเยาวชนช่อสะอาดในพื้นที่หมู่บ้านช่อสะอาดทั่วประเทศตำบลช่อสะอาดและอำเภอช่อสะอาดเพื่อปลูกจิตสำนึกให้เป็นคนดีมีความซื่อสัตย์สุจริตรักประชาธิปไตยมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และร่วมกับมูลนิธิยุวพุทธพัฒนาจัดการฝึกอบรมการพัฒนาศักยภาพเยาวชนช่อสะอาดเพื่อพัฒนาตนเองสู่การเป็นผู้นำนักพัฒนาสังคมอย่างมีคุณภาพโครงการปฏิบัติธรรมสร้างผู้นำช่อสะอาดร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกับวัดต่างๆจัดให้มีการบรรพชาสามเณรช่อสะอาดและการอบรมยุวนารีช่อสะอาดเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมความมีวินัยความกตัญญูกตเวทีและเพื่อเป็นแกนนำเยาวชนในหมู่บ้านและตำบลช่อสะอาดการจัดบรรพชาสามเณรและอุปสมบทพระสงฆ์เพื่อเดินทางไปปฏิบัติธรรมณดินแดนพุทธภูมิสาธารณรัฐอินเดียตลอดจนการจัดการอบรมผู้นำพระสงฆ์และผู้นำศาสนาช่อสะอาดเพื่อเพิ่มศักยภาพในการจัดการอบรมตามหลักธรรมทางศาสนาแก่ประชาชนและเยาวชนต่อไป โครงการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ หลักสูตรลูกเสือช่อสะอาด ร่วมกับสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ จัดการอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ จากโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ เพื่อนำความรู้ไปจัดการฝึกอบรมนักเรียนให้เป็นคนดี มีวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมจริยธรรม ตามกระบวนการหลักสูตรลูกเสือช่อสะอาด ให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โครงการสื่อสร้างสรรค์ ช่อสะอาดต้านทุจริต ร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์และกลุ่มทรู จัดการประกวดเพลงช่อสะอาดต้านทุจริต การประกวดมิวสิกวิดีโอ การประกวดจัดค่ายรณรงค์การต่อต้านการทุจริต การประกวดคลิปวิดีโอต่อต้านการทุจริตผ่าน TikTok และการประกวดการต่อต้านการทุจริต ผ่านการแสดงศิลปะพื้นบ้าน และศิลปะพื้นบ้านไทยประยุกต์ และการประกวดละครเพลงต่อต้านการทุจริต ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมด้วย เพื่อใช้สื่อสร้างสรรค์ในการปลุกจิตสำนึกและร่วมกันรณรงค์ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ นอกจากนั้นยังร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด ในการประชาสัมพันธ์ โครงการและกิจกรรมของมูลนิธิ และร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวต้านคอร์รัปชันประเทศไทย และมหาวิทยาลัยต่างๆ จัดกิจกรรม นักศึกษาวัยใส ต้านภัยทุจริต เพื่อส่งเสริมค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริต และสร้างเครือข่ายเยาวชนเพื่อนช่อสะอาด ในการต่อต้านการทุจริตในมหาวิทยาลัยและชุมชน โครงการจัดการอบรมหลักสูตรการต่อต้านการทุจริต และนักกฎหมาย ร่วมกับสถาบันประเทศไทยต่อต้านการทุจริตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตจัดการอบรมผู้นำองค์กรของหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน เพื่อสร้างผู้นำยุคใหม่ที่โปร่งใสต้านภัยทุจริต และขยายเครือข่ายบัณฑิตพันธุ์ใหม่ โครงการนักกฎหมายช่อสะอาด เพื่อร่วมกันต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ โครงการอบรมค่ายชุมชนช่อสะอาด กรุงเทพมหานคร แต้มสีเติมฝันต้านทุจริต เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกความซื่อสัตย์สุจริต และรณรงค์การต่อต้านการทุจริตให้กับชุมชน ผ่านจินตนาการด้านศิลปภาพ ระบายสีบนผนังกำแพงของโรงเรียนต่างๆ ในพื้นที่ทั้ง ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร และโครงการประกวดภาพรณรงค์ต่อต้านการทุจริต แต้มสีเติมฝันต้านการทุจริต The Art Landmark in Thailand บนกำแพงโรงเรียนต่างๆ ในแต่ละจังหวัดสำหรับภาพวาดที่ชนะการประกวดของแต่ละจังหวัดจะได้รับการจัดทำเป็นภาพวาดขนาดใหญ่ ติดตั้งในสถานที่สำคัญ เพื่อเป็นภาพสื่อการรณรงค์ต่อต้านการทุจริต สู่สาธารณชนของแต่ละจังหวัด โครงการจัดการฝึกอบรม เยาวชนนักพูด รณรงค์ต่อต้านการทุจริต เพื่อฝึกอบรมผู้นำเยาวชนในโรงเรียนต่างๆ ทั้งสี่ภาคทั่วประเทศ โดยปลูกจิตสำนึกให้มีคุณธรรมจริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต รู้จักเทคนิคในการพูด มีความมั่นใจในตัวเอง มีความกล้าหาญในการแสดงออก สามารถที่จะเป็นผู้นำในการพูด เพื่อรณรงค์ต่อต้านการทุจริตในที่ชุมชนได้ และขยายผลให้เป็นวิทยากรในการปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนในสถานศึกษาระดับต่างๆ และจะคัดเลือกเยาวชนนักพูดรณรงค์ต่อต้านการทุจริต ที่มีผลงานดีเด่นของแต่ละภาคมาจัดการประกวด สำหรับเยาวชนนักพูดดีเด่นที่ชนะการประกวด จะนำไปใช้ประชาสัมพันธ์ในการรณรงค์ต่อต้านการทุจริตอย่างกว้างขวางตามสื่อต่างๆ โครงการจัดฝึกอบรมหลักสูตรยุวทูตช่อสะอาด เป็นการฝึกอบรมนักศึกษาในระดับอุดมศึกษาชั้นปีที่สาม เพื่อสร้างผู้นำที่มีความรู้ความสามารถพิเศษในการต่อต้านการทุจริต ไปสร้างเครือข่ายการจัดค่ายรณรงค์ต่อต้านการทุจริตแก่นักศึกษาทุกระดับชั้นในสถาบันอุดมศึกษาของตน เพื่อสร้างค่านิยมในการเป็นบุคคลที่มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมจริยธรรม ไม่ทนต่อการทุจริต เมื่อจบออกไปปฏิบัติงานในองค์กรและสังคม มูลนิธิต่อต้านการทุจริต เป็นองค์กรที่ได้รับความไว้วางใจให้เป็นองค์กรที่สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจมอบหมายเพื่อดำเนินการจัดการอบรมคัดเลือกและจัดส่งผู้สังเกตการไปปฏิบัติหน้าที่นำข้อตกลงคุณธรรมไปใช้ในการร่วมกันพิจารณาโครงการร่วมลงทุนตามพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและป้องกันความเสียหายอันอาจเกิดขึ้นแก่รัฐในการดำเนินงานตามโครงการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนต่อไป โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติ องค์กรและบุคคลดีเด่น ด้านการต่อต้านการทุจริต เป็นการมอบรางวัลเพื่อส่งเสริมให้กำลังใจ และยกย่องให้เป็นต้นแบบขององค์กรและบุคคลที่ยึดมั่นตามหลักธรรมาภิบาล มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรม จริยธรรม
ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ร่วมกันรักษาผลประโยชน์ของชาติ มีจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ และรับผิดชอบต่อสังคม โดยมีผลงานเป็นรูปธรรม และเป็นที่ประจักษ์แก่สังคมตลอดจน การมอบเกียรติบัตรให้กับหมู่บ้านช่อสะอาด และตำบลช่อสะอาด ที่ยึดมั่นในหลักกายสะอาด พฤติกรรมสะอาด จิตสะอาด และปัญญาสะอาด ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริต และประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ โดยจะพิจารณาสรรหาและมอบรางวัลและเกียรติบัตรต่างๆ ให้ในวันจัดงานครบรอบการก่อตั้งมูลนิธิต่อต้านการทุจริตของทุกปี สำหรับการดำเนินงานต่อไป มูลนิธิต่อต้านการทุจริตยังคงให้ความสำคัญกับการสร้างวัฒนธรรมในการไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบ ผ่านสถาบันหลักทางสังคม และกลุ่มเยาวชนที่เป็นแรงสนับสนุนสำคัญ โดยมุ่งมั่นที่จะดำเนินการตามโครงการที่ได้กล่าวมาแล้ว และการดำเนินงานตามโครงการก่อสร้างศูนย์ฝึกอบรมต่อต้านการทุจริตแห่งประเทศไทย ตามที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากโครงการสลากการกุศลให้เรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ทั้งนี้จะขอให้ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชนมาร่วมกันสนับสนุน และช่วยกันสานต่อโครงการต่างๆ ที่ได้ดำเนินการไว้ต่อไป ขอขอบพระคุณ